4 3 2
เกษตรกรที่ทำทุเรียนครับ ถ้าเราเนี่ย ราดด้วยกู้ดิน นะครับ ต้นสมบูรณ์แบบตามด้วยอะมิโนเนี่ยดูนะครับว่ามันจะยาวมากเลย แล้วมันจะแข็งแรงมากเลย คือถ้าออกเป็นพวงๆเนี่ย การราดสารเนี่ยมันออกพวงเยอะๆแต่ของเราบอกแล้วครับหนึ่งพวงเนี่ย เราอย่างมากก็ใช้ได้ลูกหรือ2ลูก มันไม่จำเป็นนะครับ ถ้าออกเยอะๆเนี่ย ก้านมันจะสั้นดูนะครับขนาดนี้ยังไม่ทำอะไรเลยก้านยาวมากเลย แล้วดกมากเลยนะครับ ถึงบอกว่าเราใช้กู้ดินเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ ถึงบอกเกษตรกรครับ เราใช้สปีดตอนนี้เราสามารถที่จะดอกมันจะบานแล้ว จะเป็นแย่แล้ว เราก็ใช้ตัวขั้วเหนียวกับ888ได้นะครับ ก่อนที่จะออกเนี่ยเราก็ฉีดสปีดได้อีกนะครับ มันยังไม่ออกเยอะเราจะให้เยอะกว่านี้เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่านะครับ ดูนะครับ ดูมันดกขนาดนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง ก็ดูเอานะครับ เกษตรกรครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ โทรติดต่อได้ตามหมายเลขข้างล่างนี้นะครับ ไม่ว่าทุเรียนจะเป็นอะไรปรึกษาได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือรับชมทาง PSI 114 กับ 156 ทุกวันนะครับ มีอะไรสอบถามได้สั่งซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพืชผักสวนครัวหรือพืชอะไรก็แล้วแต่ เราต้องล้างดินก่อนด้วยชุดกู้ดินนะครับ ว่ากู้ดินเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ ผลที่ได้เนี่ยต้นพวกนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าตายเกือบหมดแล้ว ตอนนี้กลับมาพลิกชีวิตเดือนนี้ปีนี้ได้2หนแล้วนะครับ ดูลูกดกขนาดนี้นะครับ ดูว่าเป็นไงนะครับ ก็ฝากเกษตรกรไว้ทำทุกอย่างถ้าล้างดินก่อนชนะแน่นอนครับ แล้วบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เรากำลังปรับปรุงคุณภาพดีอยู่แล้วเนี่ยเราไม่พอเราจะไอดีขึ้นอีกนะครับ เกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับโทรตามหมายเลข call center นี้นะครับ